ธนาคารกรุงไทยได้ออกมาแนะนำวิธีใช้สิทธิโครงการเราชนะแบบละเอียด หลังจากที่ประชาชนผู้ได้รับสิทธิโครงการเราชนะ จะทำการเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ หลังจากกดยืนยันสิทธิโครงการเราชนะในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว วงเงินจะเข้าครั้งแรกจำนวน 2,000 บาทในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ สำหรับวิธีการใช้เงินเยียวยา 7,000 บาทจากโครงการเราชนะ มีรายละเอียดและขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง 2. กดเข้าเมนู G Wallet 3. กดป้ายเมนูโครงการเราชนะ 4. กดปุ่มสแกน QR Code เพื่อใช้สิทธิ์ 5. สแกน QR Code ที่ร้านค้าเพื่อชำระเงิน 6. ตรวจสอบยอดเงินและกดชำระเงิน 7. ป้อนรหัสพิน 6 หลัก 8. รับสลิป เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการบันทึกสลิปเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันในการชำระเงิน โดยเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะ สามารถใช้ซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมีดังต่อไปนี้ 1. ร้านธงฟ้าที่มีเครื่องหมาย EDC 2. ร้านถุงเงินธงฟ้าประชารัฐ 3. ร้านค้าคนละครึ่ง 4. ร้านค้าโครงการเราชนะ 5. แท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ โดยวงเงินเยียวยา 7,000 บาทจากโครงการเราชนะ สามารถใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 เท่านั้น หากใช้สิทธิ์ไม่ทัน วงเงินจะถูกตัดทันที หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตก่อนใครให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ